เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game ในคลิปนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมทำผลแสง V2 และจะมารีวิวผลแสง V2 ไปในตัวด้วยเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับ ฝากรับชมโฆษณาสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate 10 บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ID ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ โอเคครับ หลังจากรับชมโฆษณากันจบแล้วนะครับ ผมจะมาสอนทำก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการทำผลแสง V2 นะครับ เราจะต้องมาตีบอสคิซารุที่โลก 2 นะครับ เราจะต้องมาที่เกาะตรงนี้ เกาะนี้จะชื่อว่าเกาะโฟตอนโซนนะครับ ก็นี่ครับมองง่ายๆเลยครับ เราจะเกิดตรงนี้เมื่อเรามายังโลก 2 ให้เรามองมายังตรงนี้ครับผม มันจะเป็นเกาะแบบตะเล็กตะนอนครับที่มีดอกเห็ดเกิดอยู่นะครับ ในส่วนของเรื่อง rate drop ที่จะ drop มาเป็น Light Scroll นะครับผมจะอยู่ที่ 1% นะครับผม rate drop ค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับ แล้วก็จะมีน้องๆหลายคนนะครับสงสัยว่าพี่ครับถ้าใช้ผลอื่นนอกจากผลแสงมาตีบอสคิซารุเนี่ยจะ drop Light Scroll หรือเปล่านะครับผมก็จะตอบว่า drop นะครับใช้ผลอะไรมาตีก็ได้ครับ drop หมดเลย ส่วนตัวรับ quest จะอยู่ตรงนี้นี่ครับตัวรับ quest จะอยู่ตรงนี้ เราก็มารับ quest กันได้นะครับรับ quest ได้เลยนะครับก็สำหรับจุดตีบอสคิซารุที่ปลอดภัยนะครับมาตีบนนี้นี่ครับผมมาตีบนนี้เลยนี่หรือว่าเป็นด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมโอเค ประมาณนี้นะ เรื่อง stat ผลของพี่นะครับ ตอนนี้ stat ผลพี่จะมีประมาณ 2,488 นะครับ ก็ตามนี้นะ เรื่อง damage ก็เกือบจะตันแล้วนะครับ ก็ดูเองละกันว่ามันแจ่มสำหรับน้องๆหรือเปล่านะครับ ขอเปิด 5 คีย์ก่อนนะฟึบโอเคสำหรับ skill แรกครับ Light Kick damage 31,000นะครับ ก็แรงพอสมควรนะครับนี่ 31,000นะครับ ถือว่าแรงมากครับสำหรับ skill ถัดไปครับ ก็เป็น skill บินเนาะ ก็จะไม่ลองให้ดูแล้วกันครับ บินได้เฉยๆครับ ไม่มี damage เนาะ skill ถัดไปคือ skill Blade นั่นเองครับ skill ดาบแสง ฟึบ ปั๊บ นี่ครับ damage ก็จะประมาณ 34,000นะครับ แรงมากๆครับผม ก็จะเท่าๆกับ skill หนึ่งแหละ 31,000 กับ 34,000นะครับ แล้วก็สำหรับ skill ต่อไปครับ ก็คือ Gemstone นั่นเองครับผม skill ยิงรัวๆเนาะ ยิงตรงนี้แล้วกันครับ นี่ damage ก็จะประมาณ 4,000 บวกๆนะครับ ถ้า stat ผลตันน่าจะแรงกว่านี้แน่นอนนะครับ แถมยังยิงเสร็จปุ๊บ cooldown ปั๊บนะครับเนี่ย
คุณดาวเสร็จแล้วเป็นไง
cooldown เร็วมาก ผมบอกเลย cooldown เร็วมากครับ ใช้งานได้ต่อเนื่องนะ แล้วก็สำหรับ skill สุดท้ายนะครับ ก็คือ skill กระจกยาตานั่นเอง ประมาณนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ 50,000นะ50,000นะครับคือแรงมากแรงแบบแรงเลยนะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับผลแสง V2 เดี๋ยวขอฆ่าบอสคิสรุก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับผลแสง V1 หรือว่า V2 V ไหนดีกว่าสมควรทำหรือเปล่านะครับจะบอกว่าเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของพี่นะครับน้องๆมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับก็สำหรับพี่นะครับพี่คิดว่าจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับคือมันเก่งเท่าๆกันนะแต่ V2 จะมีจุดเด่นในเรื่องของการ PVP เข้ามานะครับเพราะว่ามี skill ถึง5 skill ก็นั่นแหละครับเราจะใช้ skill ได้ต่อเนื่องกว่า V1 นะครับเพราะว่า skill เยอะแถมยังมี skill ล็อกเป้าที่เหมาะสำหรับการ PVP มากๆด้วยนะครับแต่ว่าในการฟาร์มนะครับผมคิดว่า V1 น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามี skill ยิงไกลถึง3 skill นะครับก็มันยังใช้งานในเรื่องของ bug ที่สามารถบินไปด้วยยิงไปด้วยได้นะครับสำหรับ V1 อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือ bug หรือเปล่าของ V1 นะแต่เขาไม่แก้นะครับอาจจะเป็นความสามารถจริงๆก็ได้นะครับแบบเรายิง skill อยู่นะครับยิงลำแสงอยู่แต่สามารถใช้ skill อื่นไปด้วยได้แบบพร้อมๆกันนะครับดังนั้นการฟาร์มเนี่ยพี่คิดว่าณตอนนี้ V1 น่าจะทำได้ดีกว่านะครับก็โอเคครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบมากๆฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ